ทีนี้มาต่อกันที่อีกหนึ่งคำถามค่ะ คุณนพรัตน์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคือหัวมันไม่เปิดนะครับเวลามีอะไรกันแล้วมันจะเป็นแผลครับ
ครับเชิญเลยครับ ตรงหนังหุ้มปลายไม่เปิดเหรอครับ
ครับ
คุณนพรัตน์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
35ครับ
35 ปีไม่เปิดมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
กรณีที่ไม่เปิดมาตั้งแต่เด็กเราก็เรียกว่าไฟโมซิสคือหนังหุ้มปลายไม่เปิดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วแก้ไขไงครับคุณหมอ
ครับเพราะฉะนั้นในรายที่หนังหุ้มปลายแล้วไม่เปิดเมื่อถึงเวลาสมควรแล้วเนี่ยนะฮะโดยส่วนตัวแล้วผมมักจะแนะนำว่าเกินกว่า10
อืม
ขวบขึ้นไปถ้าไม่มีปัญหาติดเชื้อบ่อยๆก็ควรจะขริบซะ
อืม
เพราะว่าการขริบเนี่ยนอกจากทำให้เวลามีเพศสัมพันธ์แล้วไม่เกิดปัญหา
อืม
อืมด้วย
แล้วรักษาความสะอาดได้ด้วยต่างกับอีกกรณีหนึ่งที่ ตอนเด็กๆเปิดได้ แต่พอโตมาแล้ว หนังหุ้มปลายเป็นแผล
อ๋อ
ปริแตก
ค่ะ
แล้วก็พอหายไปมีเซ็กปริแตกใหม่เป็นซ้ำซากซ้ำซาก
อืม
แล้วตอนหลังพอหายเป็นแผลเป็นแข็งๆรูดไม่เปิดเลย
โอ้
ค่ะ
กลุ่มนี้ไม่น้อยกว่า50%เป็นเบาหวาน
อืม
เลยครับ
นะเพราะนั้นควรจะเช็คเบาหวานอย่างยิ่ง
คุณนพรัตน์ครับ
ครับ
เคยคิดจะลองไปคลิปไหมครับ
เคยคิดครับ
ค่ะ
แล้วทำไมยังไม่ได้ไปครับ
กลัวเจ็บหรือไงครับ
กลัวไหมครับ
อายมากกว่าครับ
เขินใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องอายหรอกครับ
ผมว่าหลายคนจะกลัวนะฮะแต่ว่าไม่ต้องเขินเลยครับ
ครับ หนังหุ้มปลายไม่เปิดนี่พบบ่อยนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องอายแล้วครับ
ครับ ครับ
ในกรณีแบบนี้นะตัดหนังหุ้มปลายเปิดได้ปั๊บเนี่ย
ครับ
ครับ
เราจะเห็นว่ามีขี้ไคลเนี่ยที่เราเรียกว่าสเมกมาเนี่ยเต็มเลยนะ
โอ้
อ๋อ
หุ้ม
สะสมเยอะ
ค่ะ
รอบตัวองคชาตอยู่แต่ว่าโชคดีเพราะแผลติดเชื้อน้อยมาก
ครับก็ต้องรีบไปคลิปนะครับคุณนพรัตน์ครับ
ครับ
ไม่ต้องเขินนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีค่
ครับ
มากๆครับ
ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ